จะวางแผนการเงินได้ เราต้องมีเงินให้วางแผน เป้าหมายการเงินน่ะไม่ใช่ทุกเป้าหมายนะครับที่เราจะสามารถ achieve มันได้ด้วยการลงทุนเท่านั้น อยากให้ทุกคนนะครับลองกลับไปทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูครับแล้วเราจะรู้ทันทีว่าปัจจุบันตอนนี้เรามีรายจ่ายสิ้นเปลืองอยู่ตรงไหนบ้าง รอยรั่วทางการเงินเราอยู่ตรงไหนบ้าง ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตอนที่ผมทำบัญชีรายรับรายจ่ายออกมาเนี่ยผมค้นพบตัวเองว่าผมสิ้นเปลืองกับค่าบุฟเฟ่เยอะมากครับผมแค่กินบุฟเฟ่น้อยลงนะครับผมมีเงินออมเพิ่มขึ้นเดือนละ หกพัน บาททันทีนะครับไอ้ที่บอกว่าออมไม่ได้เนี่ยบางทีปัญหามันอยู่ที่รายจ่ายนะครับเพราะว่าการที่เราบอกว่าเอ้ยก็รายได้มันน้อยมันออมไม่ได้ คือการเพิ่มรายได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเป็นสิ่งที่ต้องเหนื่อยมากเพิ่มอะไรมากขึ้นนะครับแต่ไอ้รายจ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเมื่อเราประหยัดได้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยมันคือหนึ่งร้อยบาทเงินออมที่มากขึ้นนะครับดังนั้นพื้นฐานที่สุดสำหรับการเริ่มต้นวางแผนการเงินนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้ไอ้บรรทัดสุดท้ายของเราเนี่ยครับเหลือเงินออมให้เยอะที่สุดอะไรที่มันเกินไปอะไรที่มันดูโอเวอร์เกินไปปรับลดตบๆให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับมันก็จะสามารถช่วยประหยัดได้นั่นเองครับ